เคยสังเกตกันไหมครับว่าทุกครั้งที่เราหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาพิมพ์ข้อความ แตะหน้าจอ หรือแม้กระทั่งแค่พูดสั่งงานเนี่ย จริง ๆ แล้วเรากำลังคุย หรือว่ามีบทสนทนากับเครื่องจักรอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแงะดูกันครับว่า บทสนทนานี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ตั้งแต่คำสั่งของเราไปจนถึงสิ่งที่คอมพิวเตอร์ตอบกลับมา เอาละครับ มาเริ่มกันเลย หลักการมันเรียบง่ายมากเลยครับ มันคือวงจรของการสื่อสารนี่เอง เริ่มจากเราซึ่งเป็นมนุษย์ ส่งข้อมูลเข้าไป หรือที่เรียกว่า Input พอคอมพิวเตอร์ได้รับข้อมูล มันก็จะทำการประมวลผล คิดตามคำสั่งของเรา แล้วก็ส่งผลลัพธ์ หรือ Output กลับมาให้เราเห็นหรือได้ยิน เป็นวงจรที่เกิดขึ้นเร็วมากๆ วนซ้ำไปมานับครั้งไม่ถ้วนในแต่ละวันเลยล่ะครับ โอเคครับ ในส่วนแรกนี้เรามาเริ่มจากฝั่งเรากันก่อนเลย มาดูกันว่าเรามีวิธีพูด หรือส่งความต้องการของเราเข้าไปให้เครื่องจักรเข้าใจได้อย่างไงบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์หน้าตาล้ำๆนะครับ ต้องบอกว่าวิธีที่คลาสสิกและเป็นพื้นฐานที่สุดในการสื่อสารกับคอมพิวเตอร์มาตลอดเลยก็คือ การใช้ตัวอักษรนี่แหละครับ และนี่ก็คือคีย์บอร์ด อุปกรณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุด แต่มีเรื่องน่าสนใจนะครับ แป้นพิมพ์แบบ QWERT ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เอาจริง ๆ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้พิมพ์ได้เร็วที่สุดนะครับ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาของเครื่องพิมพ์ดีดสมัยก่อน ไม่ให้ก้านมันขัดกัน จริง ๆ แล้วมันมีรูปแบบที่ชื่อว่า Dvorak ที่เขาว่ากันว่าพิมพ์ได้เร็วกว่าตั้ง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่สุดท้าย QWERT ก็ยังเป็นมาตรฐานอยู่ดี เพราะว่าเราชินกันไปแล้วนั่นเองครับ สำหรับคนที่ไม่ถนัดพิมพ์ หรือชอบความรู้สึกของการเขียนมากกว่า เดี๋ยวนี้ก็สบายเลยครับ เทคโนโลยีการรู้จำลายมือเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนลายเส้นปากกาของเรา ให้กลายเป็นตัวอักษรบนหน้าจอได้ทันทีเลย ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากๆ เหมือนเราจดโน้ตลงบนกระดาษจริง ๆ และวิธีสุดท้ายในหมวดนี้ที่เรียกว่าน่าจะสะดวกสบายที่สุดแล้วในยุคนี้ ก็คือการใช้เสียงของเราเองนี่แหละครับ เทคโนโลยีการรู้จำเสียงพูดทำให้เราสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้โดยที่ไม่ต้องขยับนิ้วเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นการสื่อสารที่ทั้งง่ายและก็เร็วมากๆเลยครับ แน่นอนว่าการคุยของเราไม่ได้มีแค่การพิมพ์ข้อความอย่างเดียว เรายังต้องชี้นั่นชี้นี่บนหน้าจอด้วย เริ่มจากเมาส์ที่เป็นเหมือนเพื่อนเก่าของเรา พัฒนาจากแบบลูกกลิ้งกลมๆ มาเป็นแบบใช้แสงที่แม่นยำขึ้นเยอะ มาถึงทัชแพดบนโน้ตบุ๊ก และที่เด็ดที่สุดก็คือจอสัมผัส ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้เอื้อมนิ้วเข้าไปจับต้องข้อมูลในจอได้โดยตรงเลย เอาละครับ เราพูดกับคอมพิวเตอร์ไปเยอะแล้ว ทีนี้ถึงตาของคอมพิวเตอร์บ้าง มาดูกันครับว่ามันตอบกลับมาให้เราเข้าใจผ่านภาพได้ยังไง ถ้าใครทันยุคก่อนจะรู้เลยว่า วิวัฒนาการของจอนี่มันสุดยอดมากครับ จากจอ ซี อาร์ ที หรือจอตู้ปลาที่ทั้งใหญ่ ทั้งหนัก ทั้งร้อน มาเป็นจอ แอล ซี ดี ที่ใช้เทคโนโลยีผลึกเหลวทำให้จอแบนและบางลงได้เยอะมาก และล่าสุดก็คือจอ แอล อี ดี ครับ ซึ่งจริง ๆ มันก็คือจอ แอล ซี ดี นั่นแหละ แต่เปลี่ยนไฟส่องสว่างข้างหลังเป็นหลอด แอล อี ดี ทำให้ภาพสว่างกว่า คมชัดกว่า แล้วก็ประหยัดไฟกว่าเดิมไปอีกขั้น แต่จอภาพก็ไม่ได้มีแบบเดียวสำหรับทุกงานนะครับ อย่างจอใหญ่ๆ เนี่ยก็เหมาะกับการนำเสนอผลงานหรือดูหนังกับเพื่อนๆ ส่วนจอแบบ e-ink ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจเดียวโดยเฉพาะเลยค่ะ นั่นก็คือการอ่านหนังสือ ให้ความรู้สึกสบายตาเหมือนอ่านจากกระดาษจริง ๆ แถมยังประหยัดแบตเตอรี่แบบสุดๆ อีกด้วย ถึงตอนนี้บทสนทนาของเรา มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนจอแบนๆ สอง มิติอีกต่อไปแล้วนะครับ เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่การโต้ตอบในโลก สาม มิติ ที่เราสามารถสัมผัสและมีปฏิสัมพันธ์กับมันได้ลึกซึ้งกว่าเดิม อย่างเช่น เจ้าสิ่งนี้ครับ เมาส์สามมิติ มันไม่เหมือนเมาส์ทั่วไปนะ เพราะมันทำให้เราควบคุมวัตถุในโปรแกรมออกแบบได้ถึง หก ทิศทาง พูดง่ายๆก็คือ เลื่อนขึ้น ลง ซ้าย ขวา หน้าหลัง แล้วก็ยังหมุนได้รอบทิศอีกด้วย เหมือนเราเอามือของเราเข้าไปหยิบจับโมเดลนั้นได้จริง ๆ เลยล่ะครับ ส่วนนี้ก็ล้ำไปอีกระดับเลยครับ ถุงมือเซ็นเซอร์ แทนที่จะใช้อุปกรณ์ควบคุม เราก็สวมถุงมือนี้เข้าไปเลย เซ็นเซอร์ที่อยู่ในถุงมือจะจับการเคลื่อนไหวของมือและนิ้วเราทุกอย่าง แล้วแปลงไปเป็นการกระทำในโลกเสมือนจริงทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ใช้มือตัวเองเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ในโลกนั้นจริง ๆ เลย และพอเราเอาอุปกรณ์รับเข้าและแสดงผลสุดล้ำพวกนี้มารวมกัน โอ้โห เราสามารถสร้างโลกเสมือนจริงที่สมจริงมากๆขึ้นมาได้เลยครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเครื่องจำลองการบินที่นักบินใช้ฝึกฝนในสถานการณ์อันตรายต่างๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องเอาเครื่องบินจริง ๆ ไปเสี่ยงเลยแม้แต่น้อย แต่บทสนทนาระหว่างเรากับเครื่องจักรมันไม่ได้มีแค่ภาพกับเสียงนะครับ ประสาทสัมผัสก็เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารเหมือนกัน อย่างเทคโนโลยี Haptics ที่ทำให้จอยเกมสั่นได้ตามเหตุการณ์ในเกม หรือในทางกลับกัน บางทีปุ่มกดจริง ๆ ที่มันเรียบง่ายนี่แหละครับ กลับเป็นวิธีควบคุมที่ตรงไปตรงมา และน่าเชื่อถือที่สุดแล้วสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่าง และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ เราจะมาประกอบร่างทุกอย่างที่คุยกันมา เพื่อให้เห็นภาพรวมของบทสนทนาระหว่างเรากับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนี้กัน นี่แหละครับ คือภาพสรุปของวงจรทั้งหมด เริ่มจากมนุษย์เรามีความคิดหรือความต้องการ ส่งผ่านอุปกรณ์รับข้อมูลหรือ Input เข้าไปให้คอมพิวเตอร์ประมวลผล แล้วคอมพิวเตอร์ก็จะส่งผลลัพธ์หรือ Output กลับมาให้เรารับรู้ผ่านอุปกรณ์แสดงผล ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีเทคโนโลยีขั้นสูง อย่าง วี อาร์ หรือเมาส์สามมิติ มาช่วยให้บทสนทนานี้มันลึกซึ้งและสมจริงยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือ มันไม่มีหรอกครับ อุปกรณ์ชิ้นไหนที่ดีที่สุดในทุกๆ สถานการณ์ อุปกรณ์ที่ดีที่สุดก็คืออุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับงานที่เราจะทำและเหมาะสมกับตัวเราที่เป็นคนใช้งานมันมากที่สุดต่างหาก และจากทั้งหมดที่เราได้เห็นกันมา ตั้งแต่อดีต จนถึงเทคโนโลยีสุดล้ำในปัจจุบัน มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วในอนาคตข้างหน้าล่ะ บทสนทนาระหว่างเรากับเครื่องจักร มันจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนได้อีกบ้าง